ห้องเรียนชีวิต
นี่ก็ต้องมีตัวครับรอบนี้ มีตัวครับมาแล้ว ปลากาครับปลากาครับสวยสวยครับ ปลากาครับใสสวยครับ ครับ อู้มีกินครับมีกินครับ อุ้ยไม่อยู่ครับโอ้ย ใจเย็นครับใจเย็น น่าจะมีตัวครับน่าจะมีตัว ต่อนะครับต่อแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับเข้าป่าไปแล้วครับ อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับโอ้มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ ใสสวยใสครับใสสวยครับ ใสสวยสวยครับ เอาครับไปแล้วครับไปแล้วครับ อยู่ครับอยู่ครับใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ครับโอ้ย ใหญ่ครับใหญ่ครับ อย่างใหญ่ครับโอ้โห สวยครับสวย ตัวนี้ยังใหญ่ครับ อย่างใหญ่ครับตัวนี้ อือหือครับ ประสบความสำเร็จครับวันนี้ สวยมากครับ